สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ ไปไปซื้อ อาหารให้ลูกสาว อาหารแมว <laughs> อาหารแมวเมดค่ะ มาค่ะมาค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไปไปหยุดมื้อนี้จ้ะ หยุดวันพฤหัสกับวันอัน อาทิตย์จ้ะ แต่ผู้บ่าวก็สั่งอัน อันนั้นมาแล้วล่ะ สั่งออนไลน์มาแล้วสั่งอัน อาหารมาให้แมว ให้ลูกสาวเพิ่นแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามามื้อเลยหั่นนะอืม มันเหลืออยู่แค่สามสามถุง ยันมันบ่พอ ไปซื้อมาตื่ม ยันลูกสาวอด <laughs> ย่างกันไม่ได้ไกลเด้อพี่น้อง ประมาณสิบห้านาทีนี่แหละ วันผักก็บ่ได้ผักดอกพี่น้องเอ้ย ตัดหญ้าแล้วถูเฮือนแล้วเรียบร้อย ไปซื้ออันผู้บ่าวจะกิน chicken kebab น้ำ ซื้อมาปิ้งทาลาวเราเลิกงาน ช้อปปิ้งเทสโก้แล้วล่ะวันเสาร์ก็ได้ book slot ให้เพิ่นแล้ว ไปย่างต่อเฮา เพิ่นเอ็ดเฮินใหม่ อากาศเป็นครึ้มๆแต่ว่าฮ้อนพี่น้อง อากาศก็เป็น เป็นเมฆอยู่แต่ว่าฮ้อนน่ะนะก็ summer แล้วเนาะฤดูร้อนแล้ว เดือน กรกฎาเนาะเออ July จ้ะ ไปไปเฮา เบิ่งทุ่ง เบิ่งทุ่งไฮโซค่อยกันละ เบิ่งทุ่งไฮโซเฮา <laughs> ไป สะพายไป โอ๊ยงอกแงกงอกแงกเอามาบัดนี้ เอาแว่นตาไปให้เขาอัน เซอร์น็อตพร้อมน็อตรุดจะเขาสิเซอร์ได้อยู่บ่ไปเบิ่งก่อนในร้าน ย่างไปเลาะลิ้นพี่น้องแล้วเพะแล้ว สิไปซื้อไอ สิไปซื้อแนวตำมื้อนี้อืม ซื้อมาแต่งมาตำ Hello. Yes, thank you.
อันเมื่อคืนนี้เลิกงานมาเนาะ ห้าห้าทุ่มห้าทุ่มเกือบห้าทุ่มครึ่งเนาะเอ้ยบอบแมนสี่ทุ่มครึ่ง เออพอดีผับเขาผับนี่แหละเขาปิด คนหลายหลายเมื่อคืนนี่พี่น้องเออเพราะว่าเขามาเชอิงแลนด์ชนะนะ จ้ะ อิงแลนด์ชนะอืม ก็เลยอันโหวัยรุ่นเต็มถนน ก็ดีเจอ เออ แต่มองเขาทำงานกับ อันเดียวเป็น เขา take away หะนะเออ เออเขา take away เขาเอามากินเฮิร์นเขาสั่ง delivery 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 เขาเนาะอืม นั่นแหละ ก็เลยนั้น ก็เลยยุ่งอยู่แต่ว่าถ้าศุกร์เสาร์ศุกร์เสาร์นี่ฮะ เลอร้านนี่ขายดีดียุ่ง แบบตาอ่อนซ่อนนะนะพี่น้องกันเพื่อเขาขายดีอยู่ดอกเขาจะได้เงินจ้างพนักงานเนาะอืมธรรมดาแล้วลงทุนก็ต้องได้กำไร นั่นแหละโม่นโม่นพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปพุ่นก็เป็นยายเขาละ <laughs> เขาก็ฮ้องยายละ ยายยายล่ะ <laughs> ก็โม่นแหละพี่น้องอืม โม่นซึนโฮเซล มาเฮิรนน่ะเมื่อยได้พี่น้องเออรับรับสู้ทางตอนไปก็รับแต่ว่าพ่อไปทำงานกะ ตื่นได้บ่ได้เงาบ่ได้หยังเพราะมันมันต้องฟ้าวเอ็ดอะนะ โม่นคักคักคัก ละจะอัน อันโรงงานอันนิบกระเป๋า เขาปิดเนาะกะปีหนึ่งแล้วบัดนี้ เฮ็ดหูแล้วงานเจ้าของสอบเออเพราะเฮาหมักเฮาหมักเอ็ดกับข้าวอยู่แล้วเนาะเฮาหมักเอ็ดกระจกกระแจกคณะเออสมัยสมัยยังน้อยแกเอ็ดลิ้นขายของหนนะเออเฮาเฮาหมักเอ็ดค้าขายหนนะพี่น้องเออมันก็มันก็เลย งานที่เฮาเฮาชอบหนนะเออ มันแบบตรงตรงเป๊ะเลยหนนะมันมันก็หมดแล้วเนาะอืม เป็นคนว่าพงพางอยู่แต่ว่า พูดถึง ไปในหมู่หลายก็ เป็นแม่ค้าก็ต้องเมาหมุนเนาะพี่น้องเนาะเออห้ามบ่ได้ไปรับออเดอร์ดอก แต่ว่าเฮากะ เฮาเป็นคนเอ็ดเนาะเออเฮาก็ต้องเว้าหมดได้รับออเดอร์จะจะอันผู้ผู้อันนั้นออเดอร์มาเนาะเออเฮาก็ต้องเว้าหมุนเว้าซื่นได้สิกระจวกห่วงหากบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเออ ก็ไปในหมู่ไปในคนหมู่มากมันก็บ่คือได้คนหมู่น้อยได้เนาะเออ ใจแคบก็ไม่ได้ต้องเจอกวางเด้อ เอาสิฮอดแล้วล่ะพี่น้องฮอดปั๊มน้ำมันแล้วไปซื้อมีเฮิงดอกมื้อนี้สิมาอันไลฟ์สดใน YouTube นำ จ้ะ เฮ้ยค่อยข้ามละแม่ <laughs> ขอทางให้เขาข้ามเออค่อยข้ามละแม่เขาจอดอยู่แล้วล่ะมันเป็นไฟเหลืองอะนะ จ้ะอันนี้ก็โบสถ์แล้วพี่น้องเออเป็นโบสถ์คือโบสถ์บ้านเฮาฮะนะ นั่นแหละ เบิ่งมาส่องมึงเฮ็ดดูเฮ็ดเอ้ออยู่บ่ปีกายนี้โอ้โหปีได้มองนี้ <laughs> เฮ็ดกับเบอร์แล้วล่ะพี่น้องเออบ่เยอะอันนั้นเลยล่ะ ว่าแล้วฮะบ่มีเวลานำเนาะเออ ปีกายนี้ออกมองนี้แหละเฮ็ด ปีนี้เขาตัดหญ้าแล้ว นี่ปีกายนี้ออกมองนี้จ้ะ ออกมองนี้แหละมองอัน มองอันสุสานเขาเนาะเออ แต่เฮาก็บ่เคยเก็บแล้วจ้ะ ไป ย่างต่อสิฮอดแล้วล่ะครึ่งทางแล้ว เบิ่งผู้บ่าวเบิ่งเฮา ว่าอีนางอีนางน้อยๆนี่เว้าคนเดียว <laughs> อีนางหน่อยน้อยนี่เว้าคนเดียว <laughs> จะเบิ่งเขาค่อยคว้านนะแม่พี่น้องเบิ่งค่อยข้ามก่อน งานงาน เบิ่งสิไปอันร้านแว่นตาบ่ฮู้ว่าเขาสิอัน อันนั้นอยู่บ่พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเขาสิรับอันสเปรย์เฮาเฮาอยู่บ่บ่เป็นหยังดอก น็อตอันน้อยเดียวซื่อๆนี่นะมันหลุดนี่ เดี๋ยวไปถามเบิ่งก่อน เบิ่งธนาคาร ธนาคารนะคะ ธนาคารค่อยแหละค่อยเป็นเจ้าของ <laughs> เอาคลิปนี้ไว้สำนี้นะคะเนาะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ไว้สำนี้เด้อค่ะขึ้นหอดพี่น้องคือเก่าค่ะ ขอบคุณทุกกำลังเจอเด้อค่ะเด้อ นะคะ ขึ้นหอดคือเก่าขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญไปเรื่อยก็เดินทางด้วยความปลอดภัยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ